ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ก็ในเมื่อนะครับคุณอนุทินนะครับบอกว่านะครับว่าวันนี้เกิดการมั่วขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะครับบอกว่าให้ไปดูนะครับว่าห้าประเด็นนะครับที่กรมที่ดินแจงออกมาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับก็เอาวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับเอาข้อมูลมานำเสนอครับว่าวันนี้นะครับกรมที่ดินเนี่ยมีการแจงห้าประเด็นเนี่ยที่ไม่เพิกถอนที่ดินเขากระโดงเนี่ยให้กับรฟทเนี่ยต้องไปพิสูจน์สิทธิ์ผ่านศาลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในเมื่อคุณอนุทินพูดแบบแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะหาว่านะประชาชนอย่างเรามั่วประชาชนอย่างเราไม่หาข้อมูลประชาชนอย่างเราไม่นี่เราก็ต้องฟังให้รอบด้านครับเมื่อคิดแล้วครับเมื่อคุณอนุทินบอกงั้นเอาก็มาดูกันครับนะครับกรมที่ดินเนี่ยออกคำชี้แจงห้าประเด็นกรณีคณะกรรมการสอบสวนมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่เพิกถอนที่ดินของเขากระโดงนะครับยันไม่ได้ขัดคำพิพากษาของศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์พร้อมแจ้งการรถไฟต้องพิสูจน์สิทธิสิทธิ์นะครับผ่านศาล พบแผนที่ที่การรถไฟนะครับอ้างอิงไม่ใช่แผนที่แบบท้ายกฤษฎีกาอันนี้ก็คือเป็นคำของนะครับกรมที่ดินฟังกันเอาเองนะครับว่ากรมที่ดิน พูดแบบนี้แล้วใช่หรือเปล่าและเราต้องเชื่อกรมที่ดินทุกอย่างหรือกรมที่ดินกำลังจะใช้อำนาจของตัวเองบิดเบือนอะไรหรือเปล่าเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกเจ็ดเนี่ยกรมที่ดินได้มีการเผยแพร่คำชี้แจงห้าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับที่ดินเขากระโดงโดยยืนยันว่าได้ดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับถูกต้องตามมาตราหกสิบเอ็ดแห่ง ประมวลกฎหมายที่ดินยันไม่ขัดคำพิพากษาของศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์แจ้งการรถไฟเร่งพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินอันนี้ก็คือกรมที่ดินเป็นคนบอกนะครับว่ายืนยันว่าที่เขาทำน่ะไม่ได้แย้งไม่ได้อะไรทั้งนั้นแต่คำถามคือจะบอกว่าตัวเองแย้งเหรอครับจะบอกว่าตัวเองขัดเหรอครับ ถูกต้องหรือเปล่าครับเนื้อหาของคำชี้แจงทั้งหมดเนี่ยระบุว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนว่าคณะกรรมการสอบสวนตามความในมาตราหกสิบเอ็ดแห่งประมวลกฎหมายที่ดินมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบเห็นสมควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินบริเวณเขากระโดงนั้นกรมที่ดินขอเรียนชี้แจงในประเด็นต่างๆดังนี้ ประเด็นในการดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางในคดีหมายเลขแดงที่ ห้าแปดสองทับสองห้าหก ลงวันที่สามสิบมีนาคมสองห้าหกหก ศาลปกครองกลางได้มีคำพิพากษาให้อธิบดีกรมที่ดินมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามความในมาตราหกสิบเอ็ดวรรคสองแห่งประมวลกฎหมายที่ดินให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดพร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับแนวทางหรือวิธีการดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษา โดยให้การรถไฟนะครับผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับร่วมกับคณะกรรมการสอบสวนทำการตรวจสอบแนวเขตที่ดินบริเวณเขากระโดงเพื่อหาแนวเขตที่ดินนะครับที่เป็นของการรถไฟตามคำพิพากษาของศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์ภาคสามซึ่งอธิบดีกรมที่ดินเผย นายวสันต์สุภาภารองอธิบดีซึ่งอธิบดีมอบหมายได้มีคำสั่งที่ หนึ่งหนึ่งเก้าห้า ขีดหนึ่งหนึ่งเก้าหก ทับสองห้าหกหกเนี่ยลงวันที่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหก ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามความในมาตราหกสิบเอ็ดแห่งประมวลกฎหมายที่ดินเพื่อดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางดังกล่าวแล้ว โดยที่ศาลปกครองกลางนับมิได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้กรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ดินและหนังสือการรับรองการทำประโยชน์บริเวณเขากระโดงแต่อย่างใด นะครับศาลปกครองกลางนะครับมิได้มีคำสั่งนะครับพิพากษา แต่ศาลปกครองกลางบอกให้ทำตามคำพิพากษาของศาลฎีกาใช่หรือไม่ ประเด็นการตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตราหกสิบเอ็ดแห่งประมวลกฎหมายที่ดินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยเป็นไปตามบัญญัติในมาตราหกสิบเอ็ดวรรคสองและวรรคสามแห่งประมวลกฎหมายที่ดินประกอบกับกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการสอบสวนและการพิจารณาเพิกถอนหรือแก้ไขการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมหรือการจดแจ้ง เอกสารรายการจดทะเบียนโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายพศสองห้าห้าสามหมวดที่หนึ่งการตั้งคณะกรรมการสอบสวนและการสอบสวนตามข้อที่สองซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดหรือเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขาหรือข้าราชการสังกัดกรมที่ดินที่อธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายซึ่งดำรงตำแหน่งรองอธิบดีหรือผู้ตรวจราชการที่ดินเป็นสมควรเป็นประธานกรรมการสอง นายอำเภอหรือปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอซึ่งที่ดินตั้งอยู่เป็นกรรมการ สาม ตัวแทนคณะกรรมการบริหารท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งที่ดินนั้นตั้งอยู่เป็นกรรมการ สี่ ตัวแทนส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้องตามที่เห็นสมควรเป็นกรรมการ ห้า ข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งประเภททั่วไป ตั้งแต่ระดับชำนาญการขึ้นไปและข้าราชการซึ่งดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการตั้งแต่ระดับชำนาญการขึ้นไปในสำนักงานที่ดินจังหวัดหรือสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาเป็นกรรมการและเลขานุการ ดังนั้นการตั้งคณะกรรมการและการสอบสวนจึงเป็นการตั้งคำถามเป็นจึงเป็นการตั้งตามตำแหน่งหน้าที่กฎหมายได้บัญญัติเอาไว้แน่นอนครับตรงนี้ยอมรับครับในเมื่อการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยนะครับตามตำแหน่งอยู่แล้ว อันนี้เข้าใจครับประเด็นการสอบสวนของคณะกรรมการในการสอบสวนเนี่ยคณะกรรมการสอบสวนมีอำนาจหน้าที่ตามที่บัญญัติไว้ในกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการสอบสวนและการพิจารณาเพิกถอนหรือแก้ไขการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมหรือการจดแจ้งนะครับเอกสารรายการจดทะเบียนโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายพศสองห้าห้าสามหมวดที่หนึ่งการตั้งคณะกรรมการสอบสวนและการสอบสวนข้อที่สามและข้อที่สี่ซึ่งกฎหมายบัญญัติให้คณะกรรมการในการสอบสวนต้องดำเนินการสอบสวนหลักฐานให้ได้ ความว่าได้มีการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์โดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่โดยมีการนัดสอบสวนการนัดพิจารณาหรือการทำอย่างอื่นพร้อมทั้งต้องแจ้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ มีส่วนได้เสียเนี่ยทราบเป็นหนังสือด้วยและมีอำนาจเรียกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องจากผู้ยึดถือมาประการพิจารณาพร้อมทั้งแจ้งผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อให้โอกาสในการคัดค้านเมื่อการดำเนินการสอบสวนแล้วเสร็จคณะกรรมการสอบสวนมีหน้าที่รายงานผลและสอบสวนต่ออธิบดีกรมที่ดินหรือผู้ ซึ่งนะครับอธิบดีมอบหมาย โดยจะต้องสรุปข้อเท็จจริงและเหตุที่ต้องออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์โดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่รวมทั้งมีหน้าที่เสนอความเห็นต่ออธิบดีผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายว่าสมควรสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ไปโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไร อีกทั้งมีหน้าที่ในการดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมในกรณีที่อธิบดีกรมที่ดินผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายเห็นสมควรให้มีการสอบถามเพิ่มเติมตามในของกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการสอบสวนและการพิจารณาเพิกถอนหรือแก้ไขการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมหรือการจดแจ้งเอกสารรายการจดทะเบียนโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายพศสองห้าสี่สามข้อที่เจ็ด ประเด็นนะที่กรมที่ดินพิจารณายุติเรื่อง กฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการสอบสวนและการพิจารณาเพิกถอนหรือการแก้ไขออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมหรือการจดแจ้งเอกสารรายการจดทะเบียนโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายพศสองห้าห้าสามหมวดที่สามการสั่งเพิกถอนหรือการแก้ไขข้อที่สิบสอง ได้บัญญัติเงื่อนไขของการที่อธิบดีที่ดินหรือผู้ซึ่งเป็นอธิบดีมอบหมายมาพิจารณาสั่งเพิกถอนหรือการแก้ไขออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์นั้นได้ต่อเมื่อกฎหมายชี้ชัดว่าได้มีการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์โดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย เมื่อผลการสอบสวนของคณะกรรมการในการสอบสวนซึ่งเป็นไปตามการสอบสวนแล้วปรากฏว่าแผนที่ที่การรถไฟ กล่าวอ้างซึ่งได้จัดทำขึ้นเมื่อปีพศสองห้าสามเก้า เป็นการจัดทำขึ้นตามมติที่ประชุมกบรจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรกลุ่มสมัชชาคนจนเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนสองห้าสามเก้าโดยผู้ฟ้องคดีนำแผนที่ดังกล่าวไปใช้ในการต่อสู้คดีตามคำพิพากษาของศาลฎีกา แปดสี่สอง นะครับขีด แปดเจ็ดหก ทับ สองห้าศูนย์ และที่ แปดศูนย์สองเจ็ด สองห้าหกหนึ่ง จึงไม่ใช่แผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาว่าโดยการจัดซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นเพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือพุทธศักราช สองสี่หกสี่ ประกอบกับตำแหน่งที่ตั้งและแนวเขตของที่ดินการรถไฟซึ่งมีการกล่าวอ้างว่ามีระยะเวลาระยะทาง แปด กิโลเมตร แต่จากการตรวจสอบรายงานผลการภาพถ่ายและแนวเขตที่ดินการรถไฟของคณะทำงานดำเนินการถ่ายทอดแนวเขตที่ดินตามคำสั่งกรมที่ดินที่ หกแปดหนึ่งทับสองห้าหก ซึ่งคณะทำงานได้ทำการตรวจสอบทางรถไฟโดยวิธีการอ่านแปลภาพถ่ายจากอากาศปีพศสองสี่เก้าเจ็ด พศสองห้าหนึ่งหนึ่ง พศสองห้าสองเก้า และพศสองห้าห้าเจ็ด ปรากฏว่าทางรถไฟมีระยะประมาณ หกจุดสอง กิโลเมตรและได้ลงสำรวจเส้นทางรถไฟในพื้นที่จริงด้วยการรังวัดพิกัดนะครับด้วยเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมแบบเจล สามารถยืนยันตำแหน่งทางรถไฟที่ปรากฏในภาพถ่ายทางอากาศว่าตรงกับตำแหน่งรถไฟที่เดิมจริง ประกอบกับการตรวจสอบจากแผนที่ภูมิประเทศลำดับชุดที่ แอล เจ็ดศูนย์แปด ซึ่งเป็นแผนที่ ภูมิประเทศชุดแรก ในประเทศไทยได้จัดทำโดยกรมแผนที่ทหารในช่วงปีพศสองสี่เก้าห้านะครับถึงนะครับสองห้าศูนย์ศูนย์มีความยาวของการรถไฟนะครับประมาณ หกจุดสอง กิโลเมตรเช่นกันโดยมีข้อสังเกตสำคัญจากการที่ดำเนินการของคณะทำงานดังกล่าวคือจุดสิ้นสุดของรางรถไฟในแต่ละชั้นปีดำเนินการถ่ายทอดแต่ละระยะสิ้นสุดไม่เท่ากันและมีความแตกต่างในช่วงนะครับตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่หกถึงจุดสิ้นสุดที่ทิศทางแตกต่างกัน โดยจากการพิจารณานะครับจากรถไฟจริงสิ้นสุดของกิโลเมตรที่แปดและเบี่ยงไปทางทิศตะวันออกและความฟ้างของแนวเขตทางรถไฟจากการตรวจสอบข้อมูลของคณะ ทำงานศึกษาแสวงหาหลักฐานและบูรณาการข้อมูลประวัติที่ ดินนะครับตามคำสั่งของกรมที่ดินที่ เก้าสิบเอ็ดทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ที่ได้ศึกษาค้นคว้านะครับเทียบเทียบเคียงกับพระราชกฤษฎีกาที่เกี่ยวข้องและจากหนังสือกระทรวงโยธาธิการฉบับลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมรัตนโกสินทร์นะครับศกหนึ่งสองเจ็ดสันนิษฐานได้ว่าการกำหนดเขตในแนวรถไฟจะมีการกำหนดไว้เพียงระยะข้างละไม่เกิน สี่สิบ เมตรหรือ ยี่สิบ วาสำหรับกรณีที่ศาลปกครองกลางตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับแนวทางหรือวิธีการดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษาโดยให้การรถไฟผู้ฟ้องคดีเนี่ยร่วมกับคณะกรรมการสอบสวนนะครับทำการตรวจสอบแนวเขตที่ดินบริเวณเขากระโดงเพื่อหาแนวเขตที่ดินของการรถไฟตามคำพิพากษาของศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์ภาคสามคณะกรรมการในการสอบสวนไม่สามารถร่วมกับการรถไฟเพื่อตรวจสอบแนวเขตรถไฟตามที่สังเกตของศาลปกครองกลางได้เนื่องจากเป็นการร่วมกับคู่กรณีในการพิจารณาทางปกครองทำให้สูญเสียความเป็นกลางและมีผลทำให้ความเห็นหรือมติของคณะกรรมการสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมายอีกทั้งเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับประเด็นการออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินเห็นแล้วว่าเป็นการดำเนินการไปตามขั้นตอนและชอบด้วยกฎหมายแล้วประกอบกับเพื่อพิจารณาประเด็นคัดค้านพยานหลักฐานของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วเห็นว่ารับฟังได้ คณะกรรมการสอบสวนจึงมีมติยืนยันความเห็นว่าไม่ควรที่จะเพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ที่ดินด้วยมติเอกฉันท์จนฝ่าจะมีพยานหลักฐานที่สามารถใช้พิสูจน์ข้อเท็จจริงให้เห็นที่ยุติได้รวมถึงเอกสารหลักฐานทางกฎหมายที่สามารถพิสูจน์ในกรรมสิทธิ์ที่ดินของการรถไฟยกเว้นในบริเวณที่พยานหลักฐานยืนยันว่ามีการเข้าใช้ประโยชน์โดยการสร้างทางรถไฟซึ่งจะต้องไม่เกินข้างละ ยี่สิบ วาหรือ สี่สิบ เมตรโดยการรถไฟจะต้องเป็นผู้พิสูจน์การเข้าทำประโยชน์ ดังนั้นเพื่อการพิจารณาในการสอบสวนเห็นชอบของคณะกรรมการสอบสวนจึงเห็นว่ายังไม่มีพยานหลักฐานปรากฏชัดแจ้งเพียงพอให้รับฟังได้ว่าได้มีการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายที่อธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายให้พิจารณาเพิกถอนหรือแก้ไขตามในข้อ สี่สิบสอง ของกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการสอบสวนและการพิจารณาเพิกถอนหรือแก้ไขการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์และการจดสิทธิบัตรและนิติกรรมหรือการจดแจ้งในรายการจดทะเบียนโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายพศสองห้าสามสาม อธิบดีจึงเห็นชอบตามที่คณะกรรมการเสนอยุติเรื่องในกรณีตามความเห็นชอบของคณะกรรมการที่ได้เสนอมาพร้อมทั้งแจ้ง ให้กรรมการการรถไฟนะครับทราบว่าหากการรถไฟเห็นว่าตนมีสิทธิ์ในที่ดินว่าเป็นเรื่องที่มีสิทธิ์ในที่ดินจะต้องไปดำเนินการเพื่อพิสูจน์ในขบวนการยุติธรรมศาลต่อไป ประเด็นการพิจารณาของคณะกรรมการสอบสวนและกรมที่ดินชัดและแย้งกับคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์หรือไม่ ประเด็นคำพิพากษาของศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์เป็นกรณีพิพาทการรถไฟแห่งประเทศไทยกับเอกชนซึ่งกรมที่ดินไม่มีโอกาสได้เข้าไปเป็นคู่ความต่อสู้ในคดีและนำเสนอพยานหลักฐานอันเป็นสาระสำคัญซึ่งเป็นประเด็นแห่งคดีได้ไปแสดงต่อศาลได้นะสำหรับรูปแบบที่แผนที่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยผู้ฟ้องคดีอ้างสิทธินั้นจากการตรวจสอบพบว่าได้จัดทำขึ้นเมื่อปีพศสองห้าสามหนึ่งและในปีพศสองห้าสามเก้าเป็นการจัดทำตามมติของคณะกรรมการประสานการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐส่วนของจังหวัดซึ่งได้จัดทำขึ้นภายหลังที่ได้ออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินไปแล้วโดยการรถไฟได้นำแผนที่นี้ไปใช้ประกอบการต่อสู้ในคดีตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ซึ่งแผนที่ที่ไม่ใช่แผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาว่าโดยการจัดซื้อที่ดินแต่อย่างใดประกอบกับการดำเนินการของคณะกรรมการสอบสวนและกรมที่ดินเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางและตามที่ประมวลกฎหมายที่ดินและกฎหมายกำหนดนะครับ หลักเกณฑ์และวิธีการในการสอบสวนและการพิจารณาเพิกถอนและการแก้ไขเพิกถอนโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์การจดสิทธิบัตรนิติกรรมหรือการจดแจ้งรายการจดทะเบียนโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายพศสองห้าห้าสามบัญญัติไว้จึงเห็นว่าไม่ขัดหรือแย้งกับคำพิพากษาของศาลแต่ประการใด อันนี้ก็คือข้อมูลนะครับของการรถไฟนะครับที่กรมอธิบดีกรมที่ดินนะครับได้มีการแถลงออกมานะครับว่าเป็นแบบนี้ก็ลองฟังดูครับว่าฟังขึ้นหรือเปล่าฟังได้หรือเปล่าก็อย่างที่บอกว่าที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยตามคำพิพากษาของศาลฎีกาใช่หรือไม่มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตฟังครับ